Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my streets. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Loved by you. Loved by you.
ระหว่างที่เดินทางกลับจังหวัดนครราชสีมา คณะนปตหรือว่าตำรวจ รุ่นที่ 18 จห ได้นำครอบครัวแวะเที่ยวชม ทุ่งดอกบัวแดงอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีกันอย่างมีความสุขครับ ทะเลบัวแดง โอเคครับ
เอาสั่งกาแฟหรือยังล่ะ
อืม
เคยไปเอาอย่างนั้นน่ะ ของกาแฟมาสิ
ตักแล้วอันนี้ เหลือพอคณิตล่ะ
นี่เนี่ยเอายังพอกันนี่เอายัง
พี่ตุ้ยเอายัง เอายัง
ยังก็ได้
กาแฟดำหรือกาแฟ
ดำดำดำ
กาแฟดำ
ตอนนี้เราแวะดื่มกาแฟอเมซอนที่ปตท. โนนสะอาด
เราพวกไอ้ยากเนาะ พอเลย
เออเออเออ
เออ อยากไปไหน
โอ้ระบบแบบนี้ก็ขอทานนะแบบน้ำอุ่นนี่กันเอ๊ะ
เออ
โตเฮ็ดขอทานเลย มันบ่แม่นเห็นเครื่องน้ำ
เออ
นั่น นั่นหมุนแบบ
เอาดีใจด้วย
บ่เป็นด้วยกันเขาทดลองลองผิดลองถูก
เออดีใจด้วยดีใจด้วย
นะ
ไปการ์ตูนนะคุยว่าไปการ์ตูนต่อ
แก
หอมแก้มกันหน่อย
โอ้ยา ต่อหน้าทาระกำนันเนอะเอ๊ะ
เป็นไร
มันไม่มีไม่เป็นไรแบบว่าโอ้แบบว่า เนี่ยเขาว่านะบอกโอ้ยคนเราเนี่ย
แต่มาก็ต้อง
ไม่เหมือนกันอะไร
คนเรามาเนี่ยมัน
ไม่ใช่เขาว่างี้คนเป็นใจคือว่าเขาได้กำไรได้บูนะ
เอพูดงานเนี่ย
ได้กำไรอยู่
เออได้ได้นั่น
ได้กำไรดิ ลงอยู่
ปลาปูร้อน ปลาปูร้อน ยังบ่มีมือวาง อันนี้ของใคร
ของผมรอดนะ
ของใครเย็น ของใคร
ไอ้ตรงนี้ปั๊มอะไรฮะนี่
ปั๊มปตทโนนสะอาดอุดร
อ๋อโนนสะอาดอุดร
ค่ะ กล้วยทอด
กล้วยทอดแซ่บโนนสะอาดนะครับปั๊มปตทอาบน้ำเขาเรียกอบน้ำผึ้ง
ค่ะ
หลังจากทานกาแฟเสร็จ บรรดาภรรยาของตำรวจนปตรุ่น 18 จหก็แอบมาช้อปปิ้งซื้อของกันที่ร้านแห่งนี้กันอย่างมีความสุขครับ
มาช้อปปิ้งอีกนะคะ ได้ผ้าพันคอค่ะ สวยมากค่ะ ถูกด้วยนะคะ ไม่ถึง100ค่ะ อ่ะน้องแตง
199แต่เมื่อกี้หนูบอก150อ๋อไม่199เฮ้ย150
อะไร99 บาท
อะไร
ไม่ต้องทอนหรอก เออแก้วนั่นน่ะดี ไปเป็นนั่งเครื่องใหม่
150ค่ะ อันนี้250มันจะหนังหลังจะหนัง ใช่ค่ะ
นี่ก็ได้นี่ก็ได้ก็ไปพอดอก
เดี๋ยวไปเดือนที่ถ่ายเดี๋ยวเราไปดูสาวหลานไปเยอะ
เมื่อกี้นี่สวย
มันก็ดูเด่นหนากว่ากันเนาะคุณนาย เห็นไหมที่บอกแล้วแกได้ลูกสาวหลาไปเด็ดนะ
กระเป๋าไอ้จิตมันมา
เดี๋ยวไปผมจำไม่ได้แล้วไปนานแล้วนานแล้วนานแล้วแต่ว่าอยู่ในตลาดเนี่ย
ตำรวจน้อย ไป บ้าน
ไปขึ้นเครื่องบินใหม่ ขึ้นเครื่องกัน มาทุกคนนะจะได้เห็นกันทุกคน ไปเทศมา
กำลังจะไปขึ้นเครื่องนะคะ อุดรซิตี้ค่ะ
อ้าวหลังจากช้อปปิ้งเสร็จก็แวะมาบันทึกภาพเป็นที่ระลึกกับเครื่องบินเจ้า L19 ที่ ติดตั้งไว้ยัง สถานีน้ำมันปตท.โนนสะอาดนั่นเองครับ
มาพวกเจ้าของคนมาขายนี่ก็ได้ดอก เอาเพิ่นมาเนาะ
เขาบอกมาเอ้า
เอาไปทางเขาเถอะเอาออกกับเดียวก็พอดอกเขาอย่างนั้น
โอเคครับได้แล้วครับ ตอนนี้ไม่พลาดแล้วเมื่อกี้มัน error ได้ยังไงไม่รู้
เขามีบันไดลงอยู่
เหนื่อยจัดก็แวะ ทานส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างที่ อำเภอเขาสวนกวางกันอย่างเมามันและมีความสุข ก่อนที่จะเดินทางกลับ ไปยังจังหวัดนครราชสีมาเพื่อพักผ่อนหย่อนใจที่บ้านตัวเอง
ครับตอนนี้มา
ไปนะครับ
ทานข้าวเที่ยงที่เขาสวนกวางนะครับ ส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวางลาบเป็ด แล้วก็มีต้มยำกระดูกหมูอ่อนนะครับ อร่อยมาก แซ่บๆหลายครับ ครอบครัว ตำรวจรุ่น 18 จหครับ18จห วันนี้นำเที่ยวไก่ย่าง นี่ครับ
ไก่ย่างอร่อยมากค่ะ แซ่บอีหลี
แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บอีหลี ครับอาหาร เกลี้ยงทุกจานนะครับเพราะว่าหิวกัน <laughs> อร่อยมาก
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did Do I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over, I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams, it made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over, I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me. Then our eyes would meet, I would feel my heart beat. When you looked and smiled at me, back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd Be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now I don't know you, you don't know me too.